ไปหาพี่ชายพี่ชายก็เอาสักทีสองที <laughs> สักรูปสองรูป
ทั้งคอทั้งแขนเต็มหมดอ่ะ
ทั้งเลยโอ้เต็มเลยนั่นแหละดูพี่ชายเลย
อ๋อ
แต่ถ้าการเรื่องสักอะพูดถึงจริงๆแล้วอย่าสักรูปเล็ก
เต็มเลย
ๆ เพราะว่าระยะเวลาบางทีอะมันมองไม่ค่อยเห็น เหมือนผมเนี่ยรู้รู้เลยว่ามีรอยสัก แต่รูปอะไรอะ
จางหมดอ่ะ
อืม
เออไม่คือเนื้อเรามันขยายไง เนื้อเรามันขยายแล้ว
อืม
แต่อย่าไปดูลายที่ช่างสักนะ
มันเห็น
ถ้าเขาสักแต่สมัยเขาอายุสิบสี่สิบห้าลายมันสมัยก่อน บางคนว่าทำไมสักให้คนอื่นสวยสักตัวเองโอ้ก็สมัยนู้นช่างสักอ่ะ
มา
มันก็สมัยนู้นมันไม่มี
หมายก่อนมันไม่มีเครื่อง
ถ้าถ้าไม่
เครื่อง
มือ
เป็นไม่ได้คือถ้าเหมือนว่าเราถอดเสื้อแล้วเรามาวาดเนี่ย
ครับ
มันได้ดีเลย
เออ
ถูกไหมแต่นี่มันมันตัวเราบางทีเรามองเรามองไม่รู้เรามองไม่ได้อย่างเงี้ยเหมือน
เออ
อ่า
ผมสักอย่างเงี้ย ผมต้องตั้งตั้งรูปกับหัวกับหางแล้วมาสักถูกไหม
สัก
สักเองใช่
สั่ง
เอง
ไหม
ให้ตัวเอง
อ่า
อันนี้พี่พี่สักเองตัวเอง
เหรอ
ครับนี่นี่สักเองไอเนียนเพื่อนสักให้
เลย อืม
ตายแล
อืม
ไอเนียนสักเอง
นู่น้นู่นนู่น
วช่างความสามารถพิเศษ
เต็มเลย
ถ้าสักเองมันจะเป็นเงี้ยสักให้ตัวเองอืม
แล้วก็ช่วงก่อนเนี้ยผมสักเองแล้วก็ทีหลังลูกชายผมมา
นั่งลง
แล้วหมึกอะไร
นั่งลง
ย้ำใหม่ให้
สมัยก่อนอ่ะ นี่เขาไม่ได้มาเพิ่งมาสักเขาสัก
ใช่
ใช่
แต่ยุคนู่นเลยยุคที่
ใช่
หมึกกระติ้งเลยสมัยก่อน
ใหม่ๆนู่นน่ะ
ยุคใช้เข็ม
นะ
ยุคที่แบบหาเข็มก็
ใช่ไหม
ไอไอ
ยาก
ใช่
ขวดแบนๆ
หาหมึกก็
นะ
ใช่
ยาก
เหลี่ยม
ใช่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 แต่หมึกกระติ้งนั่นนะมันจะไม่ดำ
มันก็เลยได้แบบนี้แหละ
เข็มไม่นี่ไงเข็มยาวๆ
นะมันจะเขียว
อ่า
ใช่ไหม
เข็ม
เข็มไม้
แต่ตอนนี้โอ้ยแต่
คล้ายๆ
ไม้ไม้
ตอนนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เข็มค่ะ
นวัตกรรมเขาดีขึ้นหาง่ายแบบง่ายอะไร
ครับ
ทุกวันเดี๋ยวนี้โอ้ยเครื่อง
บ้างออนไลน์
เยอะ
อย่างเจี๊ยบ
อืม
เห็นไหมโอ
เครื่อ้งมันเดินง่าย
ใช่แล้วก็คือสีเข็มสมัยก่อนเข็มต้อง
มันไม่ค่อยแตก
ถ้าถ้าถ้า
เชื่อมเองนะ
เออเออ
ถ้ามือแตกแบบ
อ่าถ้าเราเชื่อมไม่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเชื่อมเข็มแตกปั๊บพอเราสักนี่คือมาเส้นสองสามเส้นมาพร้อมกัน
มือแตกเยอะ
ใช่ไม่สวย
เลยแต่เดี๋ยวนี้โอ้ยเป็นรูปแพ็คสะอาดสะอาด
อืม
เมื่อก่อนต้องมีตู้ฆ่าเชื้อเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องล้างกระบอกสัก
อืม อืม
อืม
อ่า แต่เดี๋ยวนี้อะไม่ต้อง เมื่อก่อนตู้ฆ่าซื้อต้องตู้ฆ่าเชื้อต้องซื้อแพงอีกถูกไหมแล้วเมื่อก่อนเครื่องตัวหนึ่งอ่ะหมื่นห้า
ใช
เดี๋ยว่นี้โอ้ยสองพันห้าก็ซื้อได้แล้ว
อืมถูกเดี๋ยวนี้ถูก
เอออุปกรณ์สีเกม
เออก็จะไม่ต้องไปถามหรอกว่าลายทำไมช่างลายแบบนี้ เออ มันสมัยยุคนู้น
แล้วแล้วแบบก็เยอะ แบบเดี๋ยวนี้ดูตามอินเทอร์เน็ตเยอะแยะถูกไหม
เนี่ย FC เขามาแล้วนะคะ
งานง่าย
ถ้าเขาไม่มาวันนี้มีเครื่องใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมา
นี่ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยมาตั้งหลายคนเนี่ย
มีมีเครื่องมีเครื่องนี
เอ้ ย
อันนี้ปลาส้ม
่ เอ
ปลา
อ
ส้มยินดีที่รู้จักครับ
ส้ม
ครับผม
ปลาส้ม อันนู้นโน้ต
อ่า
โน้ตยินดีที่รู้จักครับ
อันนี้น้องเมียว
น้องแมวยินดีรู้จักนะครับ
น้องเมีย
อันนี้พี่บูม
อ่าพี่โบ
พี่โบมโบมเหรอ
สวัสดีครับ อันนั้นมารวยพี่ชัน
รู้จักนะ
พี่ชันสวัสดีมารวยยัง
ปวด
ไว้
อืม
ฉี่ปวด
เดินเฉียดเดิน
วัดฉี่
ฉี่เปล่า
เดินเฉียดแล้วอย่างับลูกน่องนะ
โอ้ยดีใจดีใจที่มาเจอกันค่ะอืม
หนูว่าเข้าไปดู พออะไรสดเข้าไปดูแวบๆออกอย่างเงี้ยแวบๆออกอย่างเงี้ย
มันต้องขายของ
ขายของ
อืมอ๋อเข้าใจเข้าใจ
มานี่คอเสีย
แล้วว่า
เที่ยวหน้าก่อนเที่ยวนี้หมดเวลาแล้ว
ตุลาตุลาน่าจะมาใหม่อีกรอบ
เพราะว่า เพราะว่าไม่เคยตื่นเช้ากันเลย
นี่ตื่นเช้ นะปกติไม่ตื่นเช้าอะไร
เอาแล้วทำไมไม่อยู่สักวันหนึ่งเขาให้ออกเลยเหรอ
หาดมีงานที่
มีงานที่
หาดหาดแหลมสิงห์
หันน้ำสิ
ต่อเลยเหรอ
พรุ่งนี้เลยไป
ไม่ไม่ได้ไปตัวอันเต็มจริงอีก
ไปไปพรุ่งนี้ก็ตั้งร้านพรุ่งนี้เลย
คือไม่ต้องนอนสองวันคือว่า
เฮ้ยพี่ชานเราไปแหลมสิงห์กันดีกว่า
ไปแหลมสิงห์ไป
ตั้งเลยแล้วก็ขายเลย
ตามไปเลย
ลูกชายผมขายตามงานเหมือนกันแต่มันขับมันขายอยู่สมุย
เออ
อ๋อ
กี่วัน
ปกติ
อ๋อ
กี่วันหาดแหลมสิงห์อ๋อพี่
สิบวันค่ะ
ว่า
ชานไปหาดแหลมสิงห์กันดีกว่า
ปกติมันจะต้องตั้งร้านวันนี้ไง
อ๋อ
แล้วตอนนี้มันค่อมกันไง
มันคล่อง
อ๋อมัน
หน้าละคราวหน้าร้านลุงก็เปิดแล้วแน่นอน
อืม
หน้าไฮอะเนาะ
ครับ
หน้าไฮ
ได้นะ
ก็ทำมันสองคนนี่แหละ
มัน
ปลายตุลา
ดีแล้วสองคนตายาย
อ๋อถ้าไปตุลาน่าจะเปิดแล้วล่ะค่ะ
คือเคยมีไงคือเคยมีเพื่อนมา
ปลายตุลา